X วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์คอมแพคที่ได้รับความนิยมทั่วโลกมาอย่างยาวนาน นั่นคือ Ford Focus รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวพร้อมการออกแบบที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะการขับขี่ที่โดดเด่นกว่าเดิม Ford ได้ตั้งใจพัฒนา Focus รุ่นนี้ให้ตอบโจทย์ทั้งคนที่ชอบความสปอร์ต ความประหยัดและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน เริ่มกันที่การออกแบบภายนอกกันก่อนเลย Ford Focus สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมด ตัวรถมีดีไซน์ที่เฉียบคมและสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวและดูคล่องตัว กระจังหน้าใหม่ทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกดุดันมากขึ้น พร้อมลวดลายตาข่ายสีดำด้านเพิ่มความหรูหราและพลังไปในตัว ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่มีดีไซน์เพรียวบางและคมชัดช่วยให้การมองเห็นในเวลากลางคืนชัดเจนและปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้านล่างมีไฟ Daytime Running Light แบบเส้นแนวนอนที่ให้ลุคทันสมัย ด้านข้างของรถจะเห็นได้ว่ามีการปรับสัดส่วนใหม่เพื่อให้รถดูยาวและต่ำลงเล็กน้อย เส้นคาดข้างตัวถังถูกออกแบบให้ต่อเนื่องจากไฟหน้าไปถึงไฟท้าย เพิ่มความรู้สึกพุ่งไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง กระจกมองข้างทรงแอโรไดนามิกพร้อมฝังไฟเลี้ยวเลดล้ออัลลอยใหม่ขนาด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยซึ่งดีไซน์เน้นความสปอร์ตและความแข็งแรง ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่น เอส ที Line มีการออกแบบเส้นไฟให้ต่อเนื่องกันตรงกลาง เพิ่มความโดดเด่นเมื่อมองจากด้านหลัง ภายในห้องโดยสารของ Ford Focus สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้มีความทันสมัยและหรูหราขึ้นอย่างชัดเจน แผงคอนโซลกลางใหม่ใช้ดีไซน์แบบมินิมอล แต่ยังคงให้ความรู้สึกของเทคโนโลยีระดับสูง จออินโฟเทนเมนต์กลางแบบสัมผัสขนาด สิบสามจุดสอง นิ้วรองรับระบบ Sync สี่ ล่าสุดจาก Ford ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้รวดเร็ว และการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ที่ช่วยให้รถคุณทันสมัยอยู่เสมอ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มหนังผสมผ้าแบบสปอร์ต พนักพิงและฐานรองนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ให้ความสบายแม้ขับทางไกลพวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ สาม ก้านหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันครบครัน ด้านหลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลายแบบตามโหมดการขับขี่ ห้องโดยสารด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวางมากขึ้นกว่าเดิม ผู้โดยสารตอนหลังสามารถนั่งได้อย่างสบาย ขาไม่ติดเบาะพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ซึ่งมีความจุสูงสุดกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตรสำหรับรุ่นแฮชแบ็กและมากกว่า ห้าร้อย ลิตรสำหรับรุ่นซีดาน นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบแยกโซน ระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สายพอร์ต ยู เอส บี ซี และระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก บี และ โอ ที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง ในส่วนของขุมพลัง Ford Focus สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ รุ่นพื้นฐานจะใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร EcoBoost ที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร พร้อมระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันและเพิ่มแรงบิดในรอบต้น รุ่นต่อมาคือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร EcoBoost Turbo ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร สำหรับสายที่ชอบความแรงขึ้นมาอีกนิด ส่วนรุ่น เอส ที Line และรุ่น เอส ที Performance จะได้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรที่รีดกำลังได้สูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดแบบ Dual Clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มการเกาะถนนและลดอาการลื่นไถลเมื่อเข้าโค้งแรงแรงฟอร์ดยังให้ความสำคัญกับการควบคุมที่เฉียบคม ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของโฟกัสมาโดยตลอดระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยให้การขับขี่ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน ด้านความปลอดภัย Ford Focus สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง Ford Company Pilot สามร้อยหกสิบ ที่ประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ Ford ยังได้ปรับปรุงระบบกันเสียงรบกวนในห้องโดยสารด้วยการเพิ่มฉนวนเก็บเสียงรอบคัน ทำให้ภายในเงียบขึ้นกว่าเดิมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ขับสามารถเพลิดเพลินกับเสียงเพลงหรือสนทนาได้อย่างสบายโดยไม่ถูกรบกวนจากเสียงลมและเสียงเครื่องยนต์ สำหรับราคาจำหน่ายของ Ford Focus สองพันยี่สิบหก นั้นจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสน บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และขยับไปถึงประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาทสำหรับรุ่น เอส ที Line ในขณะที่รุ่นสมรรถนะสูงอย่าง Focus เอส ที Performance คาดว่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งล้านแปดแสน บาท ทั้งนี้ราคาจะขึ้นอยู่กับตลาดแต่ละประเทศและอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง Ford ยังให้การรับประกันรถยนต์ใหม่เป็นเวลา ห้า ปีหรือระยะทาง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า โดยรวมแล้ว Ford Focus สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ผสมผสานความสปอร์ตความหรูหราและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวมันไม่เพียงแค่สวยงามแต่ยังขับสนุกและประหยัดพลังงาน เหมาะสำหรับทั้งคนเมืองและผู้ที่ต้องการรถใช้งานอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวันการกลับมาของโฟกัสรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของ Ford ที่จะสร้างรถคอมแพคที่ดีที่สุดในตลาด ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ให้ความสนุกในการขับขี่ สมรรถนะดีเยี่ยมภายในหรูหราพร้อมเทคโนโลยีทันสมัย Ford Focus สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoDriveX เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ